สวัสดีครับวันนี้กับพบกับผมกับช่อง Top Story เช่นเคยครับ วันนี้พบกับรายการลุงหมีพาเล่นครับ โอเคครับก่อนเพื่อนๆจะรับชมคลิปครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง Top Story นะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูเนื้อหากันในคลิปเลยครับว่าวันนี้เรามีอะไรกันบ้างนะครับ
NookNick Game Center รับเติมเงินราคาถูก เติมออฟ ซื้อ M ซื้อขาย ไอ ดี รวมถึงการหาชุดกาชาต่างๆ และเดิน quest เนื้อเรื่อง สามารถสอบถามได้ที่เพจ และรวมถึงมีเกมต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็น Soul Knight Prequel Team Fight Tactics อาร์ โอ วี LOL Guardian Tale และ Genshin Impact รวมถึง Free Fire ด้วยเหมือนกัน หากเพื่อนๆสนใจเกมไหนสามารถสอบถามได้กับแม่ค้าที่น่ารักได้เลยนะครับ และสิทธิพิเศษในวันนี้หากเพื่อนๆใส่โค้ด TopstoryNFT ลงไป ก็สามารถสอบถามแม่ค้าได้ว่ามีโปรโมชั่นพิเศษอะไรบ้าง โอเค แล้วก็เจอกันที่เพจ NookNick Game Center นะครับ
โอเคครับ อาชีพของเราในวันนี้ก็คือ Dark Ranger นะครับ โอเคครับ โดยอาชีพเนี้ยหลักๆของมันก็คือเป็น skill สาย skill นะครับ แล้วก็เป็นค่า status หลักๆก็คือเป็น INT ล้วนๆไปเลยครับ จะค่อนข้างดี เพราะว่าโดยไอ้สายเขาเรียกอะไรอะอาชีพธาตุมืดตัวเนี้ยมันจะเน้นเหมือนเน้นค่า INT ซะค่อนข้างเยอะนะ เท่าที่ผมลองดูนะ คือยิ่งค่า INT เยอะ damage ก็จะมาแรงจากค่า INT ตัวนี้ครับ แล้วแต่อาชีพก็ขึ้นอยู่กับว่าจะเป็นไฮบริดหรือว่าจะเป็น INT ล้วนอย่างเดียวครับ ส่วนตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็น INT ล้วนอย่างเดียวมาทำให้ damage ได้เยอะขึ้นนะ โอเค เดี๋ยวมาดู status ก่อนครับที่แนะนำก็คือจะเป็น INT ล้วนครับก็ผมก็อัพ INT อย่างเดียวก็พันกว่า แล้วก็ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็เป็น damage ประมาณ แปดร้อย กว่า อันนี้ของยังแค่บวกสี่นะฮะผมก็ถ้าคนดูคลิปผมมาแล้วก็คือแบบเดทไนท์เนี่ยผมเอาชุด Death Knight มาใช้แหละเพราะรู้สึกว่ามันใช้แล้วมันมันดีกันเพราะว่าไอเซตเนี่ยที่ผมใช้อยู่เดี๋ยวเนี้ยผมดูเอ่อจัดเซตแล้วก็พวกพันธะเนี่ยคล้ายๆกับอันดับ top หนึ่งของของเซิร์ฟเวอร์เลยนะฮะก็คือประมาณนี้นะเท่าเท่าที่เข้าใจนะโอเค เดี๋ยวเรามาดูพันธะกับ item พร้อมกันเลยก็ได้ โอเคเดี๋ยวก่อนพันธะแรกๆครับที่สำคัญจริงๆเขาเขาเขาใช้เสียงสะท้อนนะเพราะว่าอันนี้ผมจะเล่นสาย skill นะผมไม่รู้เขาเล่นตีธรรมดาเล่นกันยังไงนะโอเคผมจะลองรีวิวเป็นสายนี้ดูแล้วกันรู้สึกว่ามันก็ทำ damage ได้ระดับหนึ่งก็ไม่ได้ว่าแย่มากแล้วก็เล่นได้ง่ายอยู่เหมือนกันนะโอเคก็เป็นอันนี้ครับอัพเป็นสายเสียงสะท้อนมาครับ และสิ่งสำคัญของสายเนี้ยจริงๆถ้าจะให้ดีต้องควรจะมี Primo Hellhound กับมือมือมายากรสองอันเนี้ยคือมีสองอันเนี้ยมันจะทำให้ damage ได้มากขึ้นถามว่าไอ Primo Hellhound เนี่ยมันดียังไงก็คือแบบมันบวก strength สิบ Dex สิบแล้วก็ INT สิบเนี่ยมาแล้วก็มันมีความเสียหายจากธาตุมืดด้วยเห็นไหมอิงจาก damage hybrid คือไอตัวเนี้ยมันเป็น Dark Dark Ranger ไง คือเขาเรียกอะไร monster เอ้ยไม่ใช่ skill ของมันเนี่ยเป็นสายธาตุมืดทั้งหมดถ้ายังมี Primo Hellhound ยังไง damage มันก็พุ่งแน่นอนอยู่แล้ว โอเคต่อไปไอมือมายากรเนี่ยมันได้จากแหวนแดงนะไอคือแหวนแดงตัวนี้แหละเนี่ยไอแหวนดวงนี้มือมายากรเนี่ยมันดียังไง มันจะสามารถลด cooldown skill ลงได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าค่อนข้างดีนะเพราะ skill ของสายเนี่ยยิ่งไล่บ่อยเท่าไหร่ damage ก็ยิ่งได้เพิ่มขึ้นเท่านั้น โอเคต่อไปก็คือเป็นพวกนี้ครับทีโนวาอะไรพวกนี้ปกติแน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าเป็นสาย skill นะถ้าอันไหนสาย skill เนี่ยเน้นทีโนวาอะไรพวกนี้มันทำให้ damage ได้มากขึ้นนะ แล้วก็เสื้อคุมนักเวทก็ได้ครับเพราะว่าจะลด cooldown อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยังไงเราใส่เซตนักเวทอยู่แล้วก็ลด cooldown ได้เยอะขึ้นอยู่แล้วนะฮะ ต่อมาสมาธิ สมาธิถามว่าดีไหมดีเหมือนกันเพราะว่านี่ก็ลดทักษะได้อีกทำให้เราได้ไล่ได้เร็วได้อีกส่วนความเร็วการชาร์จเนี่ยผมคิดว่าบางคนเขาก็เล่นสายโจมตีธรรมดาแบบชาร์จอาวุธแล้วก็ตีนะแต่ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันทำ damage ประมาณไหนนะเพราะว่า ผมก็ลองเล่นแล้วรู้สึกว่าสาย skill มันจะเล่นง่ายกว่าอะไรประมาณนี้นะโอเค ต่อไปที่ขาดไม่ได้คือรวมศูนย์รวมศูนย์นี่ค่อนข้างดีเหมือนกันครับแน่นอนถ้าคำทำได้สามอันก็จะดีกว่านี้เพราะว่าถ้าทำได้สามอันเลยอ่ะยังไง damage มันพุ่งแน่นอนครับเดี๋ยวผมจะลองใช้ให้ดูเพราะว่าเท่าที่ผมใช้มามันรู้สึกว่าสิบเจ็ดล้านมาหรือไม่ถึงผมจะไม่ได้เดี๋ยวลองลองดู damage แล้วกัน ส่วนสายไม่ยั้งเนี่ยจะใช้ก็ได้หรือไม่ใช้ก็ได้นะแต่ผมคิดว่าค่อนข้างดีเหมือนกันเพราะว่ามันจะทำให้ skill ที่แบบมันติด cooldown เนี่ยมีโอกาส เขาเรียกอะไรติดติด rate อะไรเนี่ยมันรู้สึกว่ามันจะทำให้มันมันมีโอกาสไล่ได้เร็วขึ้นนะหรือมันไล่ได้ออกรัวขึ้นอะไรประมาณนี้ถ้าที่ผมเข้าใจนะผมก็ยังไม่ได้ชำนาญกับไอ้พันธะตัวนี้เท่าไหร่นะแต่ก็สุกก็ประมาณนี้แหละก็พันธะมีประมาณนี้ที่สำคัญนะฮะ จริงๆพยายามทำรวมศูนย์ไปสามอันจะดีกว่าผมรู้สึกว่า damage มันได้มากกว่านะโอเคต่อไปดู item คร่าวๆนะครับ item คร่าวๆสำหรับคนที่จะเริ่มเริ่มต้นสายนี้ก็ไม่ยากมากครับก็คือเล่นชุดนักเวทเทพนักเวทเหมือนเดิมครับเนี่ยก็เป็นเสียงสะท้อนอยู่แล้วก็คือสามอันนี้ แล้วก็ใช้รวมศูนย์นะผมก็ใช้ประมาณนี้นะแล้วก็โดยอาวุธตัวนี้ที่เขาใช้กันก็คือจะเป็นตัวคาถาของนักเวทเลยก็คือเซตเนี่ยทั้งนักเวททั้งหมดเลย สามสี่ เซตเนี่ยก็คือฟาร์มตัวเดียวเลยได้หมดเลยแล้วเพราะว่าไอตัวอาวุธตัวเนี้ยมันจะได้ทีโนวามานะครับถามว่าทีโนวามันดียังไงก็แน่นอนอยู่แล้วครับเพื่อนๆก็รู้อยู่แล้วมันทำให้มาไล่ skill สองครั้งก็คือมันจะเหมาะกับสายอาชีพนี้ ต่อมาครับถ้าเรารีได้สมาธินี่ก็ดีครับแล้วก็ใส่ชิปสมาธิไปก็ทำให้สมาธิได้สามอันสามารถได้ cooldown ได้ทั้งหมดอ่าร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็คือลด cooldown ทำให้เราไล่ได้บ่อยขึ้นนะก็ถือว่าค่อนข้างดีนะต่อมาครับ อันเนี้ยไอสายไม่ยั้งเนี่ยจริงๆผมว่าเห็นเขาใส่กันเยอะนะในในพวกอ่าในบอร์ดเนี่ยเห็นปะเนี่ยผมว่าผมพอดีผมอ่าได้พีโมเฮลฮานมาด้วยฟาร์มมาแล้วมันจังหวะมันพอดีมันได้ใส่ไม่ยั้งมาแล้วก็เออเอามาใช้แล้วมันค่อนข้างค่อนข้างดีทำให้ damage ได้พุ่งได้มากขึ้นด้วยแล้วก็เล่นง่ายนะ อ่าแล้วก็ได้รีได้ปะทะได้มันอ่าทีโนวาด้วยยิ่งทำให้ combo ไปใหญ่เนี่ยตอนนี้ทีโนวาก็คือมีสามอันแล้วก็สบายแล้ว จริงๆตอนแรกที่แหวนที่ผมใช้นั่นจะมันมันจริงๆมันจะเป็นอ่าทีโนวาบวกกับรวมศูนย์มานะก็ถือว่าค่อนข้างดีแต่ผมว่าใช้ใช้มือมายากรจะดีกว่า แล้วพยายามรีตรงนี้ให้เป็นรวมศูนย์ให้ได้มันก็จะทำให้ damage เพิ่มขึ้นได้มากกว่านี้อันนี้คือไม่เกี่ยวนะผมยังไม่ได้รีนะ ก็ส่วนใหญ่ item ก็ประมาณนี้แหละส่วนอาวุธจริงๆก็เป็นตัวนั้นนะครับเนี่ยเป็นตัวนี้ตัวเดียวเลยไม่มีอย่างอื่นเลย โอเคโดย item อาวุธแล้วก็พันธะน่าจะมีประมาณนี้เดี๋ยวก็เราไปดูหัวข้อถัดไปครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ
โอเคครับต่อไปเรามาดู item ครับก็ item ตัวนี้ผมจะไปแนะนำคร่าวๆก่อนว่าจะมีประมาณไหนก็อย่างที่ผมบอกอะเวลาก็คือใส่ชุดนักเวทใช่ไหมแล้วก็คาถานักเวทแต่ว่าเวลาเราใส่ชิปเนี่ยผมต้องแนะนำว่าอาชีพไหนที่เราจะเล่นหรือว่าสายไหนที่เราจะเล่นควรใส่สายนั้นเช่นอันนี้ผมเล่นสาย skill ใช่ไหมคือที่ชีพจรดาวกับไอ้ Black Hole ตัวนี้เนี่ยมันเป็น skill หลักยังไงเราก็ต้องอ่าใส่ตัวนี้ลงไปอยู่แล้วครับส่วนต่อมาครับเสื้อที่ผมใส่อ่า Void Out ตัวเนี้ยก็คือมันจะเพิ่มความเสียหายธาตุมืดครับจะทำให้อ่า damage ธาตุมืดมันแรงขึ้นแน่นอนครับโดยเนี่ยก็คือเน้นประมาณนี้สำหรับคนที่อยากจะเล่นอ่าสายสายตีแล้วก็ไปใส่ skill นี้นะครับก็คือหาชิปอ่าชิปชิป skill นี้มาตีก็คือแบบว่าสายตีก็คือเน้นอันนี้ครับคือมันจะทำให้ damage ธาตุมืดมันแรงขึ้นแล้วก็อ่าบวกความคล่องตัวแล้วนะอันนี้คือหาชิปอันนี้มาใส่ถ้าถ้าจะเล่นสายตีจริงๆนะบวกกับอ่า skill ของอ่าสายธนูมืดนะครับก็คือตัวเนี้ยมันจะยิง auto แล้วก็
อ่าเปลี่ยนชีพเป็นสายนี้สำหรับสายตีนะฮะโอเคสำหรับสายเวทก็เล่นแบบนี้ไปก่อนมันจะเล่นง่ายกว่านะผมคิดว่านะ ส่วน option ก็เหมือนเดิมครับก็ไม่ได้มีอะไรมากครับความเสียหายจากธาตุมืดเห็นมาบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซี ดี ทักษะยิ่งเร็วเท่าไหร่ก็ยิ่งดี ส่วนชุดก็อย่างที่ผมบอกก็จะเป็นความเสียหายธาตุมืดบวก สิบเปอร์เซ็นต์ อ่านี่บวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นความเสียหายธาตุมืด ส่วนตรงนี้ผมคิดว่าผมยังอ่าเนี่ยมี int บวกแปดอะไรเงี้ยยิ่งได้เยอะนะก็แล้วก็ความเสียหายธาตุบอสนี่ก็ความเสียหายกับบอสนี่ก็ค่อนข้างดีนะก็คือใช้ได้นะครับแล้วก็อ่าพลังเวทมนต์ก็คือพลังโจมตีเวทมนต์บวกอีกยี่สิบห้าก็ดีเหมือนกันครับส่วนอันนี้ยังไม่ได้ re op มากมายครับก็เป็นธาตุไฟธาตุอะไรเงี้ยไม่ตรงนะครับ เนี่ยอัตรา cooldown effect นี้ก็ดีเหมือนกันครับเพราะทำให้เราอ่าเอฟเฟกมันเร็วขึ้นเขาเรียกอะไรเอฟเฟกมันมันดีขึ้นนะก็ทำให้เราใช้ได้จริงๆไอ้พวกเนี้ยรีให้หมดครับรีให้เป็นธาตุมืดทั้งหมดก็จะยิ่งดีครับมันจะทำให้ damage ได้มากขึ้นนะ ก็เหมาะกับสายนี้ครับประมาณนี้ไม่ได้มีอะไรมากนะครับโอเคโดยชุดก็ลองหาดูครับอาวุธก็ลองสลับไปก็สลับมาก็ได้ ถ้าจะให้ดีก็พยายามที่ผมบอกเลยให้หารวมศูนย์มาใช้เพราะ damage มันเพิ่มขึ้นแบบมหาศาลมากเลยครับโอเคแล้วก็ตีบวกให้ได้เยอะๆนะอันนี้บวกแค่สี่ถือว่า damage มันเบามากเขาก็บวกกันสิบกว่าหมดแล้วนะแต่ผมหาหลายๆตัวนะมันก็เลยแบบว่าของก็ไม่ค่อยพอจะตีนะฮะโอเค ก็ item ก็น่าจะมีประมาณนี้ครับ โอเคครับโดยสาย skill ของอาชีพนี้คือเป็นสายอาชีพของ ranger ผสมกับอ่าสายธาตุมืดตัวนี้ครับก็คืออ่าบอยฟาเลอร์อะไรสักอย่างเนี่ยผมก็ลืมชื่อไปแล้วก็คือผสมสองสายนี้แล้วก็จะเป็น Dark Ranger ตรงกลางนี้ครับโดยจริงๆอ่ะไอเท่าที่ผมลองเล่นดูนะสายเนี่ยจริงๆมันเล่นได้สองสายคือจะเป็นสายตีธรรมดาก็ได้หรือว่าจะสาย skill ก็ได้แต่ผมลองสาย skill รู้สึกว่ามันเล่นง่ายกว่าเยอะนะสายธรรมดามันก็ได้เหมือนกันแหละแล้วแต่เราชอบนะ โอเคโดย skill หลักๆของสายอันนี้เป็นสายอ่าสายธรรมดาก่อนก็ได้ก็คือสายโจมตีธรรมดาเนี่ยเราตรงนี้อยู่แล้วเพราะว่ามันจะทำให้โจมตีกายภาพตรงเนี้ยมันเป็นโอกาสโบนัสที่ critical ก็คือทำให้โอกาสที่เราตีไปธรรมดาเนี่ยมันจะทำให้ critical เพิ่มมากขึ้น แล้วก็ skill เนี่ยมันก็ค่อนข้างดีครับก็คือทำให้แบบความเสียหายเพิ่มขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ level multi-shot บวกสี่ก็คือเราเรากดใช้ธนูหรือใช้คาถาเวทออกไปเนี่ยมันก็จะกระจายกระจายรอบทิศทำให้ damage ได้มากขึ้นนะฮะ ต่อมาครับจริงๆถ้าอัพสายเป็นสายตีก็อัพตรงนี้มาก็ได้ครับก็คือตรงเนี้ยเวลาเรา buff เนี่ยมันจะทำให้ความเสียหายกายภาพเพิ่มขึ้นอีกสามสิบก็ถือว่าค่อนข้างดีอัพไปเลยนะเต็มนะฮะ ต่อมานี่ก็ดีเหมือนกันครับขอบเขตตาทิพย์เนี่ยมันจะเป็นเหมือนไล่ buff ทั้งทั้ง map นะทำให้แบบว่าความเสียหายกายภาพเพิ่มขึ้นหกสิบแล้วก็ความเร็วในการวิ่งบวกหกสิบด้วย รวมถึงติดสถานะ เจาะทะลวงก็คือแบบว่าบางทีโดนตัวหนึ่งก็ทะลุไปโดนอีกตัวหนึ่งได้นะก็ถือว่าเป็นอีก buff หนึ่งที่ค่อนข้างน่าใช้นะสายโจมตีเขาจะเล่นทางนี้นะฮะเป็นเป็นสายธนูธาตุมืดถ้าจะเล่นอย่างเงี้ยเล่นอย่างนี้ก็ได้ ต่อมาสายธาตุมืดตรงนี้นะครับก็อัพตัวนี้ให้เต็มครับว่าความเสียหายหลักๆเนี่ยมาจากธาตุมืดอยู่แล้วโอเคก็บวกมาประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะค่อนข้างดี ส่วนจริงๆมันจะใช้คาถาในการไล่นะก็จะเป็นเน้น skill สอง skill นี้ก็คือ skill buff ตัวนี้ทำให้ความหมายความเสียหายธาตุมืดเพิ่มเพิ่มอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ โอเคอันนี้แน่นอนอัพอยู่แล้ว อันนี้ก็อัพด้วยก็ดีครับเพราะว่าบางทีเวลาเราไล่ไปเนี่ยมันจะติดโซ่โซ่ล่ามไปเนี่ยมันจะทำให้เกิดความเสียหายอีก สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ธาตุมืดนะฮะ แล้วก็ตัวนี้ก็คืออ่า skill ตัวนี้จะเป็นอ่าเป็น base base สายที่ผมเล่นนะคือเป็น ดี พี เอส หลักของตัว skill ของสายอาชีพนี้ก็คือเป็น Black Hole นะฮะ คือไอ้ Black Hole ตัวเนี้ยถามว่ามันแรงไหมก็ค่อนข้างแรงนะผมลองดูแล้วพอติดที่โนวาไปทีนึงก็โอ้ damage ก็ขึ้นหลักล้านได้สบายๆเลยนะฮะ โดยอันนี้ยิ่งใส่ชิปเยอะมันก็ทำให้ damage สูงขึ้นนะโอเคประมาณนี้ ต่อมาครับเราก็จะอธิบายสายตีด้วย รู้สึกว่าสายเวทเนี่ยผมก็ไม่ได้ใช้อันอื่นเลยนะ ก็ใช้อันนี้เป็นหลัก อันนี้จะเหมาะกับสายตี ถามว่าอันนี้มันดีตรงไหน ไอ้ตรงเนี้ยเวลามันโดนโดน buff ตรงนี้ไปเนี่ยคือความต้านทานธาตุมืดมันลดลงนะฮะ อันนี้นะครับพอไอ้เนี่ยมันลดความต้านทานธาตุมืดลงเนี่ยก็คือยิ่งมันโดนโดน skill เนี่ย buff ไปเท่าไหร่ก็คือทำให้มันโดนความเสียหายจากธาตุมืดมันแรงขึ้นเท่านั้นนะฮะ โดยสายตีจริงๆอ่ะบางคนเขาจะไป up สายธนูนี้มาด้วยก็ได้ไอ้ธนูเนี่ยมันเป็นเวลามัน buff เนี่ยมันจะยิง auto ก็คือแบบว่าเขาเรียกอะไรมันมีสองสายนะคือถ้าอีกสายหนึ่งก็คือแบบว่าทำให้สายแบบเขาเรียกอะไรยิงกระจายอะไรประมาณนี้แล้วก็ธนูนี่ออกไปมันจะทำให้ยิง auto มากเราจะแบบไม่ต้องทำอะไรเลยก็ได้เรากดเปิดเรียกธนูออกมาแล้วมันก็ยิงให้เอง auto มันก็เป็น damage แรงระดับหนึ่งอ่ะแต่ว่าจะต้องใช้ของอีกสายหนึ่งเลยนะจะเป็นสายโจมตีก็คือแบบว่า เน้นแบบเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นกระจายแบบเพิ่ม multi-shot อ่ะยิ่งยิ่งยิ่งกระสุนได้เยอะเท่าไหร่มันก็ยิ่งทำได้มากเท่านั้นนะครับ ส่วนสายอื่นก็ลองไปเล่นดูก็ได้ครับผมก็ยังไม่ได้ลอง up นะเพราะว่าเหมือนไซส์แล้วก็มันไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางเท่าไหร่แล้วรู้สึกว่า damage มันพุ่งไม่ค่อยเท่าไหร่นะ สำหรับสายตีก็จะแนะนำตรงนี้ด้วยไอ้ตรงเนี้ย คือเขาเรียกอะไรอ่ะมันจะทำให้แบบการโจมตีกายภาพของเราเนี่ยที่แบบเรายิงธรรมดาไปเนี่ยหรือยิงธนูไปเนี่ยมันจะกลายเป็นความเสียหายธาตุมืดก็คือสมมุติอะต่อให้เราใส่อาวุธธาตุแสงแล้วก็ยิงออกไปปุ๊บมันจะกลายเป็นธนูธาตุมืดอะไรประมาณนี้นะฮะก็ถือว่าเป็นอีกสายหนึ่งสำหรับคนที่อยากเล่นสายตีธรรมดาด้วยก็คือใช้อันนี้ด้วยคือตีธรรมดาเนี่ยมันจะเคลียร์มอนไวส่วนสาย skill ตัวเนี้ยมันจะทำ damage บอสก็คือผมคิดว่าผมเล่นสองสายเนี่ยเป็นผสมกันมันจะทำให้เล่นง่ายขึ้น โดย skill หลักๆจะมีสองอันเนี่ยก็คือตัวเนี้ยเป็น damage หลักคือ Black Hole ใช่ไหมแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นสายตัวเนี้ยไอชีพจรดาวเนี่ยมันก็ค่อนข้างดีเห็นไหม damage ความเสียหายก็คือประมาณอ่าสามสามร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์เหมือนกันก็คือว่าแรงเหมือนกันแล้วก็เป็น damage ประมาณหกวินะก็ถือว่ามันคูเออเขาเรียกอะไรอะระยะเวลาใช้ skill ของมันอะก็คืออยู่นานประมาณหกวิก็ถือว่าแบบค่อนข้างแรงนะยิ่งเร็วและยิ่งถ้าเราลด cooldown ได้มากเท่าไหร่ก็ทำให้เราแบบอ่าทำ damage ได้มากขึ้น โอเคก็โดยหลักๆก็จะมีประมาณนี้แหละถ้าเพื่อนๆลองเล่นสายสายโจมตีก็จะเป็นอีกสายแบบหนึ่งนะลองดูแต่ผมจะลองเล่นสาย skill ให้ดูนะโอเคเวลาใช้ skill นะก็จะเป็นประมาณนี้ก็คือเอา buff มาไว้ข้างหลังให้หมด ส่วน skill ตรงเนี้ยจะไว้เคลียร์มอนสำหรับเวลาเราจะฟาร์มด่านอะไรเนี้ยหรือลงหอวาอะไรเงี้ย เวลาจะใช้ก็คือกด buff อันนี้ก่อนแล้วก็ยิงอันเนี้ยก็จะทำให้ damage มันกระจายมากขึ้นแล้วก็ทำให้มันโดน ลดต้านทานธาตุมืดแล้วก็ยิงได้ทั่วทั่ว map อะไรประมาณเนี้ยใช้ตรงนี้เวลาเคลียร์มอนนะสำหรับตีบอสให้ใช้สอง skill นี้ก็ข้อสอง skill เนี่ยไอ้ skill เนี่ยจะเรียก Black Hole ออกมาแล้วก็ skill นี้ก็จะทำให้อ่าเป็น skill ดาวพุ่งไปหาบอสอะไรประมาณเนี้ยคือสองสอง skill เนี่ยมัน combo กันมันทำให้แบบทำ damage ได้เยอะขึ้น โอเคอ่าตัวเลือก skill ก็น่าจะมีประมาณนี้แหละ โอเคครับต่อไปสัตว์เลี้ยงครับสัตว์เลี้ยงก็เหมือนเดิมก็เป็นใช้มังกรเหมือนเดิมครับจริงๆก็พยายามหา orb เนี่ยมาให้ได้หรือหามังกรตัวนี้ให้ได้มันก็จะยิ่งดีมันความเสียหายเหมือนเดิมครับบวกยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์อ่าส่วนเอเปกก็จริงๆไม่มีอะไรมากครับก็คืออัพ INT ล้วนไปเลยก็ได้ครับจริงๆสายนี้ INT ล้วนก็ได้ไม่ต้องไม่ต้องมาสาย AGI ก็ได้เพราะเพราะว่าจริงๆรู้สึกว่ามันไม่ค่อยโดน damage นะมันไม่ตัดมันมันไม่เหมือน Death Knight ใช้ skill และเลือดลดแต่ว่าไอตัวเนี้ยไม่ได้ไม่ได้ใช้ skill ไม่ได้ใช้อะไรมันก็เลือดไม่ลดนะก็ถือว่าค่อนข้างดีจะอัพมาด้วยก็ได้หรือไม่ต้องอัพก็ได้แต่ผมคิดว่าอัพไปสาย INT อย่างเดียวก็พอครับเนี่ยส่วนเหลือก็เป็นปกติครับก็คือยิ่งไล่เร็วก็ยิ่งไล่แรงก็คืออัพสายนี้อย่างเดียวเลยครับเนี่ยเห็นไหม ตีรักษาลดลงอะไรพวกเนี้ยก็ทำให้เราสามารถทำ damage ได้มากขึ้นโอเคตรงเอเปกกับสัตว์เลี้ยงก็น่าจะมีประมาณนี้ครับมันไม่ค่อยมีอะไรมากครับตรงนี้โอเคครับเรามาดูวิธีการฟาร์มไอเทมครับโดยไอเทมตัวเนี้ย map ฟาร์มต่างๆเนี่ยก็คือจะ map เป็น map นี้เป็น map หลักเลยครับเพราะว่าโดยไอ้บอสเนี่ยเทพนักเวทเนี่ยมันจะอยู่แบบนี้ map เดียวคือตอนแล้วมันมาช่วงเวลาประมาณสองทุ่ม ถึงหกโมงเช้าเท่านั้นนะครับคือให้เพื่อนๆมาล่าได้ช่วงนี้เท่านั้นนะโดยไอ้ชุดเนี่ยไม่ว่าจะชุดจะเสื้อจะรองเท้าหรือว่าอาวุธเนี่ยสี่ชิ้นทั้งหมดเนี่ยให้มาฟาร์มที่นี่ทั้งหมดเพราะว่าไอ้ไอ้เซตเซตเนี่ยมันฟาร์มที่นี่อย่างเดียวนะแล้วช่วงเวลาเนี่ยมันก็สามารถฟาร์มได้เวลาเราฟาร์มก็คืออ่าตั้งแต่ตั้งแต่ด่านแรกๆก็คือสามารถฟาร์มได้เลยแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรฟาร์มแล้วก็เก็บการ์ดบอสมาทำชุดก็ได้ครับพอทำชุดเสร็จปุ๊บก็มันก็จะเล่นง่ายแล้วมีอย่างน้อยก็สี่ชิ้นแค่นั้นก่อนส่วนแหวนกับแหวนกับสร้อยเนี่ยไปหาได้ด่านผีหลังๆนะ หรือสำหรับคนที่บอกว่าอยากเล่นสายยิงอ่ะก็คือเล่นได้เหมือนกันเพราะว่าไอ้ map บอสตัวเนี้ยก็มีทั้ง drop พวกของสายยิงมาตัวเนี้ยแล้วก็สายไล่ไล่ซ้ำมาเลยตัวเนี้ยลองดูก็คือว่าใช้ได้นะฮะก็คือพยายามทำให้มันมีโอกาสไล่มาก่อนถ้าอยากจะเล่นสายสายเวทด้วยนะก็คือฟาร์มแบบนี้แหละจบเลยก็คือได้ทั้งชุดได้ทั้งอาวุธก็คือประมาณนี้ต่อมาถ้าอยากจะไปฟาร์มแหวนกับฟาร์มสร้อยเนี่ยคือต้องฟาร์ม map หลังอย่างเดียวครับก็ต้องพยายามหาด่านผีนะฮะคือด่านผีมันจะสุ่มขึ้นมาเกิดด่านสีเขียวแบบเนี้ยเนี่ยเข้าพยายามตรงเนี้ยแล้วก็ถ้าเกิดมันขึ้นมาสีเขียวคือเราไปฟาร์มไปก็มันจะออกบอสด่านแปดเท่านั้นนะครับคือถ้าเพื่อนๆไม่ฟาร์มบอสด่านแปดเนี่ยมันก็จะไม่ออกอ่าพวกพันธะออกมานะฮะก็พยายามหาพันธะมาก็ได้หรือจริงๆไอ้พันธะไอ้สายไล่ไม่ยั้งเนี่ยเราใส่อันนี้แทนก็ได้นะสีม่วงเนี่ยไอ้สีม่วงเนี่ยมันจะทำให้เราอ่าเวลาไล่ skill เนี่ยมันมีโอกาส critical damage มากขึ้นก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับก็สามารถเลือกใช้ได้ครับทั้งแหวนทั้งอะไรพวกเนี้ย ก็ลองหาดูแต่ส่วนใหญ่สร้อยก็หาตรงนี้ครับต่อไปก็เป็นวิธีการหาแหวนครับก็คือแหวนจริงๆน่ะที่ผมหาแหวนแดงใช่ไหมคือต้องตีบอสตัวนี้นะก็คือเราก็เลือกเลยว่าจะเอาบอสตัวไหนนะคือมันจะสุ่มหมดอะถ้าเพื่อนๆอยากจะได้อ่าแหวนมายากรจริงๆอะ แหวนมายากรจริงตัวนั้นก็คือมันจะต้องอ่าใช้ไอหินสีเหลืองนี้ครับเนี่ยเพื่อนๆมาดูครับเราจะตีตัวไหนก็แล้วแต่เรานะฮะ เนี่ยตรงทีเราจะมาหาตีบอสนี้เลยก็ได้นะแบบว่าเผื่อเราอยากจะได้การ์ดเนี่ยก็ให้มาตีเทพนักเวท เวลาเราจะอยากจะได้การ์ดจริงๆเนี่ยเห็นไหมเนี่ยถ้าเกิดเราใส่ครบครบเนี่ยมันก็จะมีบอกว่าเออเราจะได้การ์ดได้อะไรเนี่ย monster พอเราไข่ครบทุกอย่างเนี่ยอันเนี้ยมันจะได้แหวนมาด้วยนะ แต่มันก็มีโอกาสอ่าที่ไม่ได้แหวนถ้าเราถ้าเกิดเราใส่ไม่เต็มอะไรประมาณเนี้ยอ่าเดี๋ยวลองดูอ่ะ มันก็จะมีบอกอะไรประมาณเนี้ยเห็นไหมถ้าเราใส่ไม่เต็มมันก็จะได้เฮลซาลีนอะไรประมาณเนี้ย แต่วิธีการได้อ่าพวกอาวุธพวกเนี้ยเนี่ยอยากจะได้อยากจะได้การ์ดอยากได้จะได้อะไรเนี่ยก็ลองมาดูตรงนี้มันจะมีบอก item ต่างๆด้วยนะว่าเราอยากจะได้อะไรเงี้ยให้มาหาตรงนี้มันจะมีบอกอยู่กดที่กล่องดูก่อนว่าอยากได้อะไรประมาณเนี้ย คืออันบนเนี่ยหลักๆเนี่ยมันจะเป็นอ่า drop พวกอ่าที่รีเห็นไหมถ้าอยากได้การ์ดบอสจริงๆก็คือมาหาตรงนี้เลยก็ได้ครับ กดไปสามอันประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเราก็จะได้การ์ดบอสเห็นไหมก็คือเนี่ยเราได้แน่นอนการ์ดบอสนะก็คือแบบเนี่ยเรามาฟาร์มด่านตรงเนี้ย ครบปุ๊บด่านบอสด่านบอสไปเรื่อยๆเราก็จะได้ครบสี่ใบแล้วก็สามารถเล่นได้แล้วครับก็คือให้มาฟาร์มตีบอสตรงเนี้ย รวมถึงถ้าเกิดเราโชคดีก็ก็จะได้แหวนมาด้วยแต่จริงแหวนตัวเนี้ยมันจะเป็นแหวนสีสีม่วงที่เราไม่ได้ใช้นะถ้าแหวนมายากรที่ที่จะต้องใช้จริงต้องเป็นสีเหลืองนะเราต้องใช้สีเหลืองให้เต็มนะเราจะมีโอกาสได้ แหวนที่มันตรงกับพันธะนะพอดีผมได้แหวนที่มันตรงมาด้วยมันก็เลยแบบเล่นง่ายนะก็คือแหวนตัวนี้เป็นใส่ไม่ยั้งนะก็ถือว่าใช้ได้เพราะผมเห็นในบอร์ดเขาใช้กันก็เลยแบบเอ่อเอามาใช้บ้างนะ โอเควิธีการหาของก็น่าจะมีประมาณนี้แหละไม่มีอะไรมากครับโอเคครับต่อไปจะเป็นช่วง test damage ครับโอเคเดี๋ยวเราจะมาลองดูครับโดยจริงๆตัว skill มันไม่ได้มีอะไรมากครับเราก็มี buff สองอันเนี่ยก็คืออ่า buff เนี่ย buff อันนี้ก็คือจะเพิ่มโจมตีกายภาพกับ buff ธาตุมืดนะก็หลักๆก็ใช้ประมาณนี้ก่อน โอเคส่วน skill เนี่ยมันจะมีสองสายอ่ะเดี๋ยวผมจะเล่นแบบสายตีให้ก่อนสายตีเขาจะไม่ได้เน้นอะไรมากก็คือจะเน้น buff พวกเนี้ยเนี่ยเนี่ยเป็น buff เวลาเราเวลาเราอยู่ในด่านใช่ไหมแบบว่ามอนเยอะๆกด buff ก่อน แล้วกดยิงเนี่ย เวลากด buff จะเห็นได้เลยว่า monster เห็นไหมครับเนี่ยมันจะถูก buff ตรงนี้เวลา monster ที่มันถูก buff ตัวเนี้ยมันจะโดนความเสียหายธาตุมืดแรงขึ้นก็คือมันยิ่งโดนโดนโดนไอ้ตัวเนี้ย buff มากมากๆใช่ไหมทำให้แบบว่า damage ธาตุมืดของเรามันจะสูงขึ้นเพราะมันลดต้านทานธาตุมืดลงไง โอเคต่อไปอ่ะเวลา buff มันมีทั้งตีธรรมดาด้วยโดยตรงเนี้ยมันจะเป็น damage อีกสายหนึ่งคือถ้าเผื่อเพื่อนๆมีสร้อยแดงไอ้เฮลฮาร์ตัวนี้แหละ มันจะทำให้พีโมเฮลฮาเนี่ยมันเกิดอ่าทำให้อะไรทำให้ damage ธาตุมืดมันมันมีนะอ่าเรากด buff นี้ก่อนก็ได้แล้วก็ตีธรรมดาเนี่ย เข้าไปตีธรรมดาเนี่ยอ่ะตัว damage นะอ่ะเห็นปะ damage มันพุ่งมากเลยครับไม่ต้องทำอะไรมากเลยก็คือตีธรรมดามาพุ่งไปล้านกว่าแล้วเนี่ยอันนี้ขนาดไม่ได้ทำอะไรนะตีธรรมดาแค่ยิงอ่าพีโมเฮลฮาร์ดเฮลฮาร์ดออกมาเนี่ยก็ ไปแล้วล้านหนึ่งนะ สำหรับคนอีกอ่าถ้าอยากจะเคลียร์มอนไวๆก็คือให้เรากด buff ตรงนี้ปุ๊บแล้วกด skill ตัวเนี้ย เนี่ยคือมันจะเคลียร์มอนได้ไวมากบวกกับเฮลฮาร์ดออกมาอีกเห็นไหมเนี่ยนี่ไม่ได้ทำอะไรนะนี่เป็นคือสายตีธรรมดานะ นี่สายตีธรรมดาก็ประมาณนี้เห็นไหม มันจะสามารถเคลียร์มอนได้ง่ายเวลาเราอ่าลงด่านคนเดียวอะไรประมาณนี้นะ โอเค ต่อไปอีกสายหนึ่งก็คือจะเป็นสาย damage ตรงนี้ก็คือสาย black hole กับสายไอ้ดาวเนี่ยไอ้ skill ดาวเนี่ยเวลาเราตีบอสเนี่ยให้เรากดเนี่ยปุ๊บจะเห็นได้เลยว่า skill ดาวมันพุ่งไปหาบอสเลยอ่ะเดี๋ยวลองดูไกลๆก็ได้ เห็นไหมเนี่ย skill ดาวมันจะค่อยๆพุ่งไปหาบอส แล้วก็วิธีทำ damage เวลาแบบบางทีเราเขาเรียกว่าอะไรเวลาบอสอ่ะมันจะเข้าถึงตัวเราอ่ะแนะนำว่าอ่ากด black hole ไปก่อนแล้วเราก็พุ่งหนีออกมาอะไรเงี้ย เนี่ย คือ black hole อ่ะมันจะดูดมันไม่ใช่ดูดแค่บอสนะมันจะดูดทั้งเราไปด้วยแล้วก็ทำ damage ด้วยอะไรประมาณเนี้ยคือมันทำ damage ได้แหละแล้วก็ที่สำคัญของ skill เนี่ยมันสายอาชีพเนี่ยมันต่างกันเพื่อนเพื่อนเห็นธาตุมืดตรงนี้ไหม คือบางทีมันบล็อกสามอันอ่ะคือเราใช้ได้แค่สามทีเท่านั้นแล้ว damage มันก็เลยทำให้แบบถูกจำกัดนิดนึง คือพอเขาเรียกอะไรพอร่างกายมันต้านต้านทานธาตุมืดไม่ไหวมันเลย skill มันออกไม่ได้นะไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะก็เป็นสาย skill ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวลองดูอีกทีนึง กด black hole ก่อนแล้วกด skill ดาวอะไรเงี้ยแล้วก็พุ่งออกมา เนี่ยเห็นเห็นบนหัวปะเนี่ย เนี่ย มันจะสูงสุดได้สามครั้งก็คือเราต้านทานธาตุมืดสูงสุดของเราได้แค่สามครั้งเท่านั้นอะไรประมาณเนี้ย ในเวลานั้นเราก็ใช้ skill อื่นแทนไปเนี่ยหรือกดสลับไปอย่างงี้ก็ได้อ่ะ กดเนี่ย skill ดาวไปเนี่ยมันก็จะกดประมาณเนี้ย step ไปประมาณเนี้ยสำหรับตีบอสอะไรเงี้ยก็คือพุ่งไปพุ่งมาแล้วก็ buff ไปด้วยแล้วก็อะไรเงี้ย เนี่ยเห็นไหมร่างกายของคุณไม่สามารถต้านทานพลังมืดได้อีกต่อไปเนี่ยมันจะเป็นประมาณเนี้ยคือบางที skill มันติดอ่าติดเหมือนติด limit อ่ะเราก็ต้องใช้ skill อื่นแทนอะไรเงี้ยอ่ะกด damage อ่ะ เนี่ยเราก็เคยใช้ Black Hole Black Hole ทำ damage บวกกันเนี้ยแล้วก็ตีธรรมดาเนี่ยมันก็ทำได้ damage เนี่ยแต่อันนี้ Black Hole ธรรมดากับไอ้ skill สองอันนี่เห็นไหมขึ้นไปสองล้านสี่แล้วเนี่ย damage ก็ได้ประมาณเนี้ยก็ถือว่าไม่แย่มากนะผมผมลองลองเล่นดูประมาณนี้นะเพราะว่าผมดูในในบิวบอร์ดเขาก็มีประมาณนี้แหละ แต่ว่าถ้าจะให้ดีก็คือจะเป็นควรจะมี orb ธาตุมืดเยอะๆแล้วก็ตีบวกอาวุธเยอะๆอันนี้ผมยังเพิ่งบวกสี่นะเนี่ยขึ้นไปสามล้านแล้วเห็นไหม damage มันสามารถทำได้ได้ง่ายมากครับโอเคก็อันนี้จะเป็นเซตแรกนะเดี๋ยวเราจะลองเปลี่ยนคลิปให้ดูนะโอเคไอซิปคลิปไล่ไวตรงเนี้ยถามว่ามันดีไหมมันก็ดีในการแบบเราไล่บ่อยนะแต่ว่าจริงๆถ้าอยากให้ damage สูงๆอ่ะผมแนะนำว่าให้ใส่รวมศูนย์ คือผมยังรีหาไม่ได้ไงเนี่ยยังรีหารวมศูนย์ไม่ได้ก็เลยเอาเนื้อมาแทนโอเค ตอนนี้ก็จะเป็น เราก็มาดูพันธะก่อนพันธะของเราก็จะเป็นรวมศูนย์สามแล้วแล้วก็ไล่ไม่ยั้งเนี่ยสมาธิอาจจะไม่มีแต่ก็ไม่เป็นไรเราก็ไล่อาจจะได้ไล่ได้ช้าหน่อยแต่ว่า ถามว่าเป็นไง damage มันได้เยอะเหมือนกันนะอ่ะจะเปิด damage ไปก่อนนะอ่ะ buff บ่อยอ่ะ buff หน่อย buff หน่อยแล้วก็ Black Hole ไปแล้วก็ skill ทีโนวาไป อ่ะเมื่อกี้สามล้านสี่อ่ะขึ้นมา จริงๆจริงๆถ้าใส่ orb เมื่อกี้แบบใส่ให้ดีควรจะเป็นงั้นแต่ว่าเราควรจะหา orb เอ่อให้มันได้รวมศูนย์มาอีกคือเป็นรวมศูนย์สามอันแล้วก็ใส่ใส่ไอ้ลดเวลานั่นแหละแบบแบบเดิมเนี่ยคือใส่แบบเดิมแต่พยายามหารวมศูนย์ให้ได้ครบสามอันน่ะ มันจะทำ damage ได้เยอะขึ้นเพราะปกติ Black Hole มันมันใหญ่ใช่ไหม กับไอ้ดาวเนี่ยมันใหญ่แต่เวลาเราตีบอสเราไม่ต้องซีเรียสมากเพราะว่าไอ้ดาว skill ดาวพวกเนี้ยอ่ายังไงมันก็พุ่งไปหาบอสอยู่แล้ว เนี่ย Black Hole อะไรเงี้ยเนี่ยมันดูดทุกทุกตัวนะ เอ พี ซี มันก็ดูดด้วยอะไรประมาณเนี้ยเราสามารถทำ damage ได้จาก ตรงเนี้ยคือเวลาเรา combo เวลาวิธีการเล่นจริงๆก็ไม่ได้มีอะไรอะไรมากนะคือเรากด Black Hole ปุ๊บ เรียก skill ดาวพุ่งออกมาแล้วก็ตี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 เนี่ยให้มันเกิด Hell Heart เนี่ย ประมาณเนี้ยแล้วก็ Black Hole ไปอีกเนี่ยสลับไปเรื่อยๆเนี่ย combo มันจะเป็นประมาณเนี้ยมันก็คือสามารถทำ damage กับบอสได้ง่ายๆครับสายอาชีพนี้นะ มหาเวทดูดดาวเนี่ยเพราะว่ามันจะดูดทั้งหมดทุกที่มันอยู่ใกล้ๆทั้งหมดเนี่ย คือยิ่งเรามีทีโนว่าไล่ซ้ำอะไรพวกเนี้ยยิ่งเยอะเท่าไหร่มันก็ทำให้ damage แบบมันสูงขึ้นนะเนี่ยโอเคครับ damage ก็น่าจะประมาณนี้แหละสองล้านกว่าสามล้านกว่าได้อยู่ประมาณสามล้านสี่นะเท่าที่เยอะที่สุดที่ลองดูเมื่อกี้นะ โอเคก็โดยสายอาชีพนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้ครับก็สามารถเล่นได้ง่ายครับพูดถึงก็ไม่ได้มีอะไรมากฟาร์มบอสตัวเดียวแล้วก็ไปหาสร้อยกับแหวนให้ได้นะโอเคก็น่าจะมีประมาณนี้ครับ โอเคครับเนื้อหาในวันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้ครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Top Story นะครับหรือว่าลุงหมีพาเล่นครับ โอเคครับก็ก่อนจะจากไปหากเพื่อนๆอยากสนับสนุนสามารถสมัครเป็นสมาชิกได้เพียงละเดือนสามสิบห้าบาทครับก็จะได้ชื่อสีเขียวในการที่ไลฟ์ทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์อะไรประมาณนี้นะฮะโอเคแล้วก็หากเพื่อนๆอยากจะให้ผมรีวิวอาชีพไหนก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างได้เลยครับเดี๋ยวเผื่อถ้าเกิดผมมีเวลาก็จะมาทำให้หลายๆอาชีพนะครับโอเควันนี้ก็สวัสดีครับลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ